สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ รับบทเป็นจันเจ้าค่ะ
เป็นไงใน character เรื่องนี้
character เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดราม่านิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากให้ไปดูในนั้นว่าแบบเขาอ่ะ เคยมีคนรักแล้วก็เขาอาจจะแบบต้องเสียคนรักไปอะไรเงี้ยเพราะเหตุผลอะไรก็อยากให้ไปดูลองดูกันค่ะ
อืมเรียกได้ว่าท้าทายเราเลยเรื่องนี้
ท้าทายค่ะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเป็นแบบดราม่าเลย
อืมจริงๆออมสินก็เคยร่วมงานกับแชปกับกรีนมาแล้วในไทยมินิดราม่าเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เป็นในช่องไทยมินิซีรีส์ค่ะก็สนุกดีค่ะ
ใช่
แชปกับกรีนเป็นเด็กน่ารักค่ะ แล้วก็แบบก็เลยคุ้นเคยกันมาก่อนแล้ว แต่อันนู้นนะคะมันจะกลายเป็นแบบเล่นแบบ romantic comedy น่ารักน่ารักใสๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะคนละแนวกับอันนี้เลย
อ่าเห็นคลิปล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ทาง Official โพสต์มาที่เขาแบบว่ามีการซ้อมคิวกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินมากๆเลย
ค่ะ คือตอนนั้นน่ะคือออมถ่ายอยู่แล้วเขากำลังซ้อมกัน คือ
เขาต้องซ้อมกันจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
เขาซ้อมกันจริงจังว่าเขาต้องแบบวางประทับองศาการจูบอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็เลยแบบว่าออกมาจากซีนพอดีแล้วไปเห็นฉากแบบเจ็บจี๊ดหัวใจพอดี เราก็เลยแบบ
เจ็บจึกก็แบบ
ตอนแรกเราจะแบบสไลด์ออกแบบไปอย่างเงียบๆ
อ๋อ
แต่กล้องแพนมาเราก็เลยแบบ ต้องแสดงออกซะหน่อยแล้วว่าเฮ้ยไม่พอใจนะนั่นมันแฟนเก่าเราอะไรอย่างงี้อืม
อ๋อ เรียกได้ว่าเขาซุ่มซ้อมกันตลอดทุกคนบอกเป็นเสียงเดียว่กันหมดเลย
ใช คือเขา อย่างที่พี่เทปบอกก็คือเขาชอบแอบออกไปแบบว่าสองคนเพื่อทำซีนอารมณ์กันเพราะเขาตั้งใจกันมากจริงๆค่ะ
อืมแล้วพูดถึงซีนอารมณ์ของเราบ้างเป็นยังไงบ้างขายหน่อยซิแบบแฟนๆต้องติดตามเราถึงยังไงบ้าง
อ๋อ ซีนอารมณ์ของออมนะคะก็เป็นเรื่องแรกสำหรับดราม่าเนาะแล้วก็มันก็จะมีปมนิดหน่อยเรื่องของความสัมพันธ์แบบเป็นรักสาบเศร้านิดนึงแล้วก็อยากให้ติดตามดูนะคะว่าจันเจ้าจะออกมาฉากไหนแล้วก็มันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่างั้นขอถามเรื่องงานอื่นๆหน่อยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
งานอื่นๆ ตอนนี้จะมีเรื่องกลรักรุ่นพี่ค่ะ
อ่า
ยังไม่ on air นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยค่ะ
การถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
กลรักรุ่นพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
กลรักรุ่นพี่เพิ่งปิดกล้องไปค่ะ
อืมอ่ะแล้วเราบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงได้กลับไปเจอเพื่อนๆอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปเกือบ2 ปีเลย
หมายถึงกลรักรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลรักรุ่นพี่คือที่บอกว่าห่างหายกันไป2 ปีอะจริงๆแค่ห่างหายจากกองถ่ายเฉยๆ
อืม
แต่ในระหว่าง2 ปีนั้นนะคือเราได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันมาตลอดเพราะว่าจากตอนนั้นเราก็คือได้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็มีออกไปกินข้าวไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยยังรู้สึกคุ้นเคยกันอยู่แต่พอมาได้อยู่ในกองอะมันก็จะรู้สึกว่าแบบสนุกยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อื ได้กลับไปอยู่ในบรรยากาศกองเจอเพื่อนๆอีกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือทุกคนนะคะ สนิทแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เวลาอยู่ในกองก็เวลาใครพักเราก็จะแบบมาเล่นกันมาแกล้งมาเมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอกลับบ้านมาไม่ใช่แค่ปิดกล้องนะคะ แค่กลับบ้านมาก็แบบเหงาแล้ว
อืมอ่ะงั้นเราปีนี้เราแน่ๆเราจะได้เห็นผลงานของออมสินสองเรื่องแน่เราจะพอ spoil ได้ไหมว่าเราจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหม
ผลงานต่อไปอยากให้รอติดตามกันไปก่อนละกันค่ะ
พอ spoil ได้ไหมสักนิด
spoil หมายถึงสองเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอื่น
อ่ะเรื่องอื่นอ่ะแสดงอย่างนี้มีเรื่องอื่
เรื่องอื่นยังไม่มี
นอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นให้ฝากแฟนๆความคิดถึงถึงแฟนๆแล้วก็ช่องทางการติดตามเราด้วย
ค่ะก็ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามผลงานของออมนะคะ ทั้งกลรักรุ่นพี่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากให้ติดตามเรื่องสูทรักนักออกแบบโดยทักซิโดด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของออมนะคะเฮ้ย ช่องทางการติดตามของออมนะคะ ก็จะเป็นออมออมค่ะ OMEORM นะคะ ทั้ง IG Twitter หรือว่าใดๆก็จะเป็นชื่อนี้หมดเลยค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ